กองพบ ปั่นมาสองแรกธนากรดีดมาไม่มีใครบอลมาเข้าทางด้านธรรมยุทธรักบุญหลอกไปหนึ่งหลอกชุดลอยจียอนแล้วยิง โอ้โหเมนนี้นี่มันจริงๆครับกลับมาสู่เกมจนได้ทางด้านปัตตาลุงเอฟซี อ๋อครับตีเสมอมาได้ต้องเก็บขึ้นสกอร์ก่อนนะตอนนี้ฮะ อ๋อครับ2-2ขึ้นได้ชื่นใจฮะ โอ้โหไปดูภาพช้าก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ นี่ฮะ ทางด้านธรรมยุทธรักบุญได้บอลเล่นสะบัดด้วยซ้ายลูกนี้พุ่งเสาโอ้โหสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมด้วยหนึ่งครั้งครับ นี่ฮะธรรมยุทธรักบุญหลอกสุดหล่อจียอนไปก่อนแล้วตะบันด้วยซ้ายโอ้โห หมด
Set piece นะครับของอดิศักดิ์หวางตีคุ้มโค้งแล้วก็โอ้โห นี่แหละครับนี่แหละครับนี่ตีเสมอจนได้นะครับโอ้โห เป็น4-0นะแล้วก็ จริงมากกว่านะครับของอดิศักดิ์กานูนะครับโอ้โห ทำประตูตีเสมอนะครับสวยมากครับจังหวะนี้นะครับ
ครับแล้วก็ศรีสะเกษมาโต้กลับเร็วครับ อ้าวครับสกัดไม่พ้นลากไปเองครับลูกนี้มีวงศกรวิ่งเข้าไปช่วยเล่นแล้วยิงเองเลยครับลูกนี้เรียบร้อย โอ้โหครับเป็นภัทรพงษ์เพ็งแจ่มครับ ว้าวว้าวว้าวคือพลาดกับแกไม่ได้ครับภัทรพงศ์ครับแล้วถ้าเรื่องวิ่งนี่ครับภัทรพงศ์กับวงศกรนี่ ไม่เคยแพ้ใครครับโอ้โหครับแกเป็นนักวิ่งในร่างนักฟุตบอลหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่
อาวุธมาไปคนละช่องเลยครับ ตัดได้ครับสอรฟ แล้วก็ยังไงไปจ่ายเข้ากลางจังหวะนี้อันตรายแล้วครับอยู่ที่วิริพลจ่ายให้กับธานงศักดิ์ใส่ขวาลูกนี้เรียบร้อยครับ